สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะอยู่กลางแม่น้ำลำภาชีนะครับ จะเห็นว่าสองข้างผมเนี่ยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีน้ำไหลนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีน้ำไหล เนื่องจากว่าสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แม่น้ำเนี่ยน้ำก็ค่อนข้างจะเยอะ ตอนนี้นะครับน้ำก็เริ่มที่จะยุบแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็ได้มาตั้งแคมป์อยู่ริมแม่น้ำนะครับ จะเห็นว่าที่ขอบหญ้าตรงนั้นเนี่ย ก็จะมีรอยน้ำนะครับที่เอ่อขึ้นมาช่วงที่น้ำป่ามานะครับ ซึ่งถือว่าน้ำเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับพี่ๆ สัปดาห์ที่แล้วนะผมก็ได้มากับเพื่อนทั้งหมดสามคนเราได้มาตกปลากัน ซึ่งสถานที่ตรงที่เรามาตกปลานะครับ ก็จะเป็นข้างหลังผมนี่เลยนะครับ จะเห็นว่าในคลิปนั้นเนี่ยเราลุยน้ำกันเนี่ยน้ำแรงมากๆเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นอยู่ในช่วงที่น้ำเนี่ยกำลังมาเลยนะครับ ในวันนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้ปลากันเลยนะครับ เพราะว่าช่วงที่น้ำมาเนี่ยปลาเขาจะมีอาหารเยอะ ส่วนมากนะครับ อาหารก็จะเป็นพวกไส้เดือน หนอน แมลงที่หนีน้ำไม่ทันนะครับ พวกนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นอาหารปลาทั้งหมดเลย และอีกอย่างนะครับพี่ๆแม่น้ำใสนี้เนี่ยเป็นแม่น้ำที่ได้หล่อเลี้ยงชีวิตของผู้คนเนี่ยมากมายเลยทีเดียว ตอนนี้ก็ ผมไม่รู้เป็นไรนะครับ ผมชอบ เอ่อเผลอดูนาฬิกาข้อมือนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ใส่นาฬิกาเพราะว่าเคยใส่นาฬิกาจนชินนะ เวลาผมจะพูดถึงเวลาเนี่ยผมก็มักจะลืมตัวดูนาฬิกาตลอดเลยนะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงกว่าแล้วนะครับ ในคืนนี้เนี่ยเราจะมาตกปลากันนะครับ ผมมาลุ้นกันว่าเราจะได้ปลากันหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะมาเก็บฟืนนะครับ แล้วก็ไปก่อไฟนะครับ ซึ่งฟืนที่ผมได้หาในวันนี้นะครับ ก็ลงมาหายังเกาะกลางน้ำตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่า ไม้ที่น้ำเนี่ยได้ซับมานะครับ เยอะมากๆเลยตรงนี้ ระหว่างที่ผมเนี่ยได้เดินไปเดินมายังเกาะตรงนี้นะครับผมก็ได้มาเจอกับตังนะครับพี่ๆคิดว่าน่าจะลงมากับน้ำนะครับก็เป็นแบงค์ยี่สิบนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ คิดว่าน่าจะลงมากับน้ำหรือว่า ใครทำหล่นไว้หรือเปล่าแต่ไม่ใช่ตังผมแน่นอนนะครับเพราะว่าผมไม่ได้พบตังมานะครับมาในป่าอย่างนี้ นี่เลยนะครับก็มีขี้ตะไคร่ขึ้นนะ แบงค์ยี่สิบ ดีนะครับพี่ๆเพราะว่า แบงค์ยี่ห้อนี้เนี่ยเขาเปียกน้ำไม่เป็นไรนะครับถ้าหากว่าเปียกน้ำได้เนี่ยน่าจะไม่เหลือ ก็ได้แล้วนะครับมาม่าสองห่อครับพี่ๆ ถือว่าโชคดีมากนะครับ สถานที่ตรงนี้นะครับข้างบนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหมู่บ้านนะพี่ๆนะเราก็จะได้ยินเสียงรถที่วิ่งผ่านไปผ่านมานะครับ ในวันนี้นะครับผมเนี่ยได้เตรียมเบ็ดมาหลายอันเลยนะครับซึ่งก็จะเป็น เบ็ดลักษณะเป็นกล่องโฟมแบบนี้นะครับข้อดีของการทำเบ็ดแบบนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับพกพาสะดวกสองเลยนะครับน้ำหนักเนี่ยเบามากๆเลย นี่นะครับวิธีการ ทำนะครับก็แค่เราเอาเชือกนะครับความยาวเท่าไหร่ก็ได้ที่เราต้องการนะครับมา มัดกับ ก้อนโฟมนะครับแล้วก็นี่เลยเวลาวิธีเก็บนะครับแล้วก็ม้วนม้วนม้วนแบบนี้ พอม้วนแบบนี้นะครับจากนั้นเนี่ยเราก็เอาเบ็ดเนี่ยเกี่ยวลงไปในกล่องโฟม ปุ๊บแบบนี้นะครับนี่เลย น้ำหนักเบาแล้วก็พกพาสะดวกนะครับ ตอนนี้ก็เกือบจะสองทุ่มแล้วนะครับก็คิดว่าได้เวลาที่เราจะลงน้ำกันแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะดึกเกินไปเนาะไป บรรยากาศในค่ำคืนนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ต้องมา ใส่เหยื่อก่อน เราจะใส่เหยื่อไว้แบบนี้นะครับ ผมก็ได้เอาเบ็ดเนี่ยใส่เหยื่อไว้ทั้งหมดเนี่ยสิบอันด้วยกันนะครับ นี่เลย ตอนนี้ก็ปักเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ ปักไปทั้งหมดเนี่ยเกือบสิบห้าคันด้วยกัน ก็วันนี้เนี่ยผมไม่ได้เตรียมอาหารมาเลยนะครับ ก็มีมาม่านะครับ เดี๋ยวจะมาต้มมาม่ากินกันก่อนนะครับ เอาไว้รองท้อง เพราะว่าเริ่มหิวนะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะได้พักผ่อนกัน ส่วนเบ็ดนะครับคิดว่าน่าจะลงไปดูพรุ่งนี้เช้าทีเดียวเลยนะครับ ก็จะใส่เห็ดลงไปด้วยนะครับ ก็รอบๆที่ผมนอนตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแอ่งน้ำนะครับ รอบที่แล้วที่เรามาเนี่ย เราก็ได้ตั้งแคมป์กันยังจุดนี้นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าเป็นร่องรอยของบ่อน้ำนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นที่น้ำมาเนี่ยแถวนี้เนี่ยน้ำขึ้นสูงอย่างต้นไม้ตรงนี้เลยนะครับ ก็ได้กินมาม่ารองท้องกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ได้ใส่เห็ดแล้วก็ใส่ไข่ไปด้วยนะครับผม ส่วนปลานะครับ ค่อยมาลุ้นกันพรุ่งนี้ว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่า ในค่ำคืนนี้ก็ค่อนข้างจะดึกแล้ว ผมก็ จะนอนยังริมน้ำตรงนี้เลยนะครับ ก็ฟังเสียงกบเสียงแมลงทั้งคืนเลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำข้างๆผมเนี่ยนะครับ โอ้โห พวกเขียดเนี่ยเยอะมากๆเลย แล้วก็ แมลงก็เยอะนะ ส่วนกองไฟตรงนี้เนี่ยน่าจะต้องลุกขึ้นมาก่อแบบนี้ทั้งคืนนะครับ เอาไว้ไล่พวกสัตว์มีพิษได้นะครับผม เพราะว่าใกล้แหล่งน้ำแบบนี้เนี่ยส่วนมากจะมีพวกงูพวกนี้ค่อนข้างจะเยอะ ก็ในค่ำคืนนี้นะครับ ขอให้ทุกคนเนี่ยนอนหลับฝันดีเนาะ ก็เจอกันในพรุ่งนี้เช้านะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ พี่ๆ เอฟ ซี เช้านี้อากาศดีมากๆเลย พระอาทิตย์เริ่มขึ้นสูงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็แปดโมงครึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไป ดูเบ็ดนะครับ ไปลุ้นกันว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่า ดูเบ็ดคันแรกนะครับ เหมือนจะมีปลากินนะครับพี่ๆแต่ไม่รู้ว่า หลุดไปหรือยังไฟตึงเลยนะครับ โอ้อุ้ยได้นะครับพี่ๆปลาช่อนนะครับ
ดูเหมือนว่าปลาจะหลุดไปแล้วนะครับ
คันนี้เหยื่อหมดนะครับ ปลากินทุกคันเลยนะครับแต่ว่า น่าจะ ไม่อยู่นะครับ คันนี้ก็เหยื่อหมดเหมือนกัน คันนี้เชือกตึงมากเลย เหยื่อหมดนะครับ เหยื่อหมดทุกคันเลยนะครับ อันนี้ก็เหยื่อหมด ก็ดูเบ็ดมาทุกคันแล้วนะครับพี่ๆเหยื่อเนี่ยหมดทุกคันเลยมีคันแรกนะครับที่ติดปลาช่อนตัวหนึ่งนะครับผมก็ได้ทำหลุดไปนะครับที่เหลือเนี่ยก็เหยื่อหมดอย่างเดียวนะครับปลาเนี่ยไม่ติด ก็ผมเป็นคนหนึ่งนะที่ทำบาปไม่เคยขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็พระอาทิตย์เริ่มขึ้นสูงแล้วเดี๋ยวผมจะเก็บเบ็ดทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เดินทางกลับบ้านสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะต้องลาพี่พี เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ